โซนนี้จะ ปรับปรุงใหม่หมดกุฏิเณรครับสร้างใหม่ ห้าห้องห้องละ10เตียงก็จะอยู่100รูป ตอนนี้เณรไม่หมดบูรณะ กุฏิเณรครับก็เสร็จแล้วครับ
ชั่วโมงแล้ว
อันนี้เป็น CM ของรพสตครับ ก็บูรณะไปหลายรูป ปีที่ระยะสุดท้ายอยู่ได้
100แต่ถ้าเป็นคนไข้เป็น COPD เป็นคนไข้โรคหอบโรคปอดเรื้อรังก็จะได้95
เนี่ย เป็นน้องอ่อนแหละแต่ต้องดีนี่อาจจะเหนื่อย มาสองงานเลยนะ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย มาจากวัดไหนนะครับ
วัดนี้
ฮะ
อยู่วัดนี้เนี่ย
อยู่วัดนี้นะ
อ๋อ ต้องออกแล้วอยู่นี่ แล้วเป็นอะไรพ่อเป็นอะไร
ไหนพ่ออยู่วัดไหน
เป็นหลายอย่าง เบาหวาน อ๋อ ความดัน
อันนี้วัดไหน มานี่มาใหม่ครับมาจากทับคอครับหลวงพ่อ
คอที่
ครับเป็นโรคทับ
หนึ่งเราต้องมาเที่ยวปลูกไง
เพราะว่าเดี๋ยวงานจะตกครับหลวงพ่อ
ที่อยู่
มีหมดครับ มีพระป่วยหมดครับฝั่งนี้อันนี้อุทัยครับ
นี่สักที่
อันนี้อะไร อันนี้กำแพงเพชร กำแพงเพชรเปิดไฟบัสไปดิ
เป็นไงบ้าง นุ่งไม่ได้
นุ่งไม่ได้เพราะเดี๋ยวต้องนั่นไง
แอร์พัดลมครับ พัดลมทำงาน
ไฟไม่พอ
อันนี้เป็น
กินข้าวยัง
มิสโต
เออนี่คือไง